ผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว
ครับกับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับครับเมื่อนี้นะครับ
ได้เกียรติขึ้นเสียงหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สอง
มาลุ้นหวยลาวนำกันเด้อพี่น้อง FC กับลาวพัฒนานะครับ กำลังจะออกนะครับ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการ
ครับมาลุ้นหวยลาวไปด้วยกันนะครับพี่น้อง FC
พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายบาตรหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สอง ที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง ทางเพื่อนำหัวคะแนนเข้าสู่การเรียนอยู่ที่บริษัท และจะเป็นส่วนออกเลขรางวัล ขอขอบใจนำคณะกรรมการ ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน
ครับงวดประจำวันที่นะครับ
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการ
26 นะครับวันศุกร์นะครับ
ผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้เกียรติขึ้นเสียงหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สามขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายบาตรหมายเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม ทางเพื่อ นอกจากจะเป็น กระจายเสียง สำนักการทางเขตเทศบาลลาวที่ไหล
เอาเรียกวิ่งมา3มา4มา6เด้อพี่น้อง FC 3 4 6เด้อพี่น้อง FC รุ่นซอยกันนะครับ
ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงาน
ครับชุดจับคู่นะครับก็มี 3 6 3 7 3 8 4 6 4 7 4 8 2 6 2 7 2 8นะครับพี่น้อง
ออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับ ที่ตำแหน่งหลักพัน
FC ชุดเต็มนะครับมี3070ครับเลขวิ่ง3 4 6นะครับ
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการนายกรัฐมนตรี ขอเรียนเชิญ ຂໍຂອບໃຈນຳ ໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 4 ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 4 ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກເລກລາງວັນທີ່ປະຈຳຢູ່ໃນຕູ້ໝາຍເລກ 4 ພ້ອມທັງຄະນະກຳມະການ ໄດ້ອອກມາປະຈຳໜ້າທີ່ຢູ່ອຸປະກອນ
หลายอาจารย์นะครับพี่น้องซี่มือนี่
ພະນັກງານ ອອກເລກ ລາງວັນຈະໄດ້ ທຳການໝູນ ອຸປະກອນວົງກົມເປັນຄັ້ງທີ 4
หนึ่งอาจารย์สองอาจารย์ สามอาจารย์
ຄັ້ງລະ 2 ເຊີນ ຜູ້ຕາງໜ້າຈາກອົງການ
สี่อาจารย์ ห้าอาจารย์หกอาจารย์
ທ່ານ ໄລສະພິນ
เจ็ดอาจารย์แปดอาจารย์เก้าอาจารย์
ປະຊາຊົນແຫ່ງປະເທດລາວ
ครับเก้าสำนักนะครับพี่น้องซี่ เก้าสำนัก
ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການໄດ້ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງ ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການຜູ້ຕາງໜ້າຈາກກະຊວງການເງິນ ໄດ້ກຽດຂຶ້ນສ່ຽງໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 5 ຂໍຮຽນເຊີນ.
เอามาลุ้นนำกันครับพี่น้อง FC ลุ้นไปด้วยกันนะครับ
ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນກຳລັງທຳການໄຂໜ່ວຍບານໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 5
ครั้งที่ห้าเอาครั้งที่ห้าแล้ว
ໄດ້ແກ່
ใกล้แล้วนะครับพี่น้อง FC
ໝາຍເລກ 5 ພ້ອມທັງຄະນະ ກຳມະການ
เอาโชคๆมันๆเด้อพี่น้อง FC เด้อ
ໄດ້ອອກ ມາປະຈຳ ໜ້າທີ່ ຢູ່ອຸປະກອນວົງກົມ.
ครับโชคมันไปนำกันนะครับ
ພະນັກງານ ອອກເລກ ລາງວັນ ຈະໄດ້ທຳການໝູນອຸປະກອນວົງກົມເປັນຄັ້ງທີ 5 ເພື່ອເຂົ້າເຖິງລາງວັນກ່ອນທີ່ຫຼັງ ແລະ ຄວນຕົກຢູ່ໃນສະພາບປົກກະຕິ ຄວາມຈິງຂາດເປື້ອນ ຫຼື ຮອຍປອມແປງໃດໆ ທ່ານຈຶ່ງສາມາດຮັບເອົາລາງວັນໄດ້.
ลาวพัฒนานะครับ ใจจดใจจ่อล่ะพี่น้อง FC ครับอาจารย์ได้ก็อยากให้เลขเจ้าของเขาเนาะครับเนาะเอามาลุ้นนำกันนะครับ
ຂໍຂອບໃຈ ນຳຄະນະ ກຳມະການ. ຂໍໃຫ້ພະນັກງານອອກ ເລກລາງວັນ ໄດ້ຈັບເອົາ ໜ່ວຍບານ ແລະ ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງຮັບ ຢູ່ທີ່ຕຳແໜ່ງຫຼັກ 10. ແລະ ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການຜູ້ຕາງໜ້າຈາກຄະນະເລຂາທິການສະພາແຫ່ງຊາດ ໄດ້ກຽດຂຶ້ນສ່ຽງໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 6 ເຊິ່ງເປັນຄັ້ງ ສຸດທ້າຍ.
ครั้งที่หกครั้งที่หกครั้งที่หกมาแล้ว
ຂໍຮຽນ ເຊີນ. ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ. ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນກຳລັງທຳການໄຂໜ່ວຍບານໝາຍເລກປະຈຳຫຼັກເປັນຄັ້ງທີ 6 ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກໃນຕູ້ໝາຍເລກ 6 ພ້ອມທັງຄະນະກຳມະການ
มาแล้วหน่วยตุ้มหมายเลขหก
ໄດ້ອອກ ມາປະຈຳ ໜ້າທີ່ຢູ່ອຸປະກອນວົງກົມ. ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນເຊີນຄະນະກຳມະການໄດ້ຍໍຄັນຍົກເພື່ອເຮັດໃຫ້ໜ່ວຍບານຕົກລົງມາສູ່ບ່ອນຮອງຮັບທາງດ້ານນອກ. ຂໍຮຽນເຊີນ. ຂໍຂອບໃຈນຳຄະນະກຳມະການ ໄດ້ນຳໄປວາງໄວ້ຢູ່ບ່ອນຮອງ
ຂະນະນີ້ໜ່ວຍບານທັງ 6 ໜ່ວຍບານກໍໄດ້ຖືກນຳໄປວາງໄວ້ບ່ອນຮອງຮັບຕາມຕຳແໜ່ງທີ່ຈົກສ່ຽງໄດ້ເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ
เอาเลขวิ่งเลขรูดมาก่อน
ຕໍ່ ໄປຂໍໃຫ້ ພະນັກງານອອກເລກລາງວັນໄດ້ຈັບເອົາໜ່ວຍບານ ແລະທຳການຂາຍໜ່ວຍບານເພື່ອສະເໜີຜົນການອອກເລກ ລາງວັນ ຢ່າ
ระวัง 6 4 3 ตัวใดก็ได้เด้อ
ງເປັນ ທາງການ
มาเลย ตัวไหนก็ได้ระหว่าง6 4 3เนี่ย เลขวิ่งรูด
ໃນເວລານີ້ພ້ອມແລ້ວທີ່ຈະປະກາດຜົນການອອກເລກລາງວັນໃຫ້ບັນດາທ່ານໄດ້ຮັບຊາບ ຜົນການອອກເລກລາງວັນຫວຍພັດທະນາມັງກອນ ໂຕເລກທີ່ອອກໄດ້ແກ່ ໝາຍເລກ 761 622 761 622 ເລກ 5 ຕົວໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 61622 61622 ເລກ 4 ຕົວໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 1622 1622 ເລກ 3 ຕົວໄດ້ແກ່ ໝາຍເລກ
6 1 6 2 2 1 6 2 2
622 622 ເລກ 2 ຕົວໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 22 22 ແລະເລກ 1 ຕົວທ້າຍໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 2 ໝາຍເລກ 2
7 6 1 6 2 2
ຜົນ ການອອກເລກ ລາງວັນຫວຍເລກ 6 ຕົວກໍໄດ້ອອກມາສຳເລັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍ
7
ຕໍ່ໄປຈະໄດ້ສືບຕໍ່ ທຳການອອກເລກ ລາງວັນຫວຍຕຳລາຝັນ 4/40 ຂໍເຊີນພະນັກງານອອກ ເລກລາງວັນໄດ້ອອກມາປະຈຳ ໜ້າທີ່
6 1 6 2 2 7 6 1 6 2 2 ครับพี่น้อง FC เอาเข้าแล้วนะครับ
ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ຂໍຮຽນ ເຊີນຄະນະກຳມະການຜູ້ຕາງໜ້າຈາກກະຊວງຖະແຫຼງຂ່າວ ວັດທະນະທຳ ແລະທ່ອງທ່ຽວ
7 6 1 6 2 2 เลขล่างออก16นะครับ
ໄດ້ໃຫ້ກຽດກົດປຸ່ມອຸປະກອນອອກເລກລາງວັນເປັນຄັ້ງທີ 1
เลขล่างออก 16เอามีผู้ใดโชคมันบ่นะครับเสี้ยนาดีสิตรวจเบิ้งนะครับ
ຂໍຮຽນເຊີນ ຫວຍຕຳລາຝັນ 4/40
ตรวจเบิ้ง
ຊື້ ໜຶ່ງເກມສາມາດລຸ້ນໄດ້ 2 ລາງວັນ
เอาหยุดก่อนนะครับพี่น้องสิ
ລາງວັນທີ 1 ມີ 1 ລາງວັນຕົວ ຊື້ 1,000 ກີບ ມູນຄ່າລາງວັນ 1 ຕື້ກີບ
อปากน้ำนะครับ เขาแล้วนะครับ อปากน้ำเขาแล้วครับเลขวิ่งนะครับ 2 กับ 1 นะครับ
ຂໍຂອບໃຈ ນຳຄະນະ ກຳມະການ ໜ່ວຍບານ ໝາຍເລກນຳສັດຄັ້ງທີ 1 ໄດ້ແກ່ໝາຍເລກ 17 ສັດເລກນົກ ຍາງ
อปากน้ำเข้าแล้วนะครับ
ໃນໂອກາດຕໍ່ໄປ ຂໍຮຽນ ເຊີນຄະນະ ກຳມະການຜູ້ຕາງໜ້າ ຈາກກະຊວງ ປ້ອງກັນ ຄວາມ ສະຫງົບ
อันนี้ก็ ปูศรีสะเกษนะครับเลขวิ่งเข้าที่เลข 6 นะครับ
ໄດ້ ໃຫ້ກຽດ ກົດປຸ່ມ ອຸປະກອນອອກເລກລາງວັນເປັນຄັ້ງທີ 2 ຮຽນ ເຊີນ
เขาเลขวิ่งนะครับพี่น้องที่เพิ่นเน้นหา2นะครับที่ 2
ລາງວັນທີ 2 ລາງວັນຊົມເຊີຍມີ 23 ລາງວັນ ຕ້ອງຖືກສີ່ນາມ ສັດ
ปูศรีสะเกษเข้านะครับ
ຈະສະຫຼັບ ຕຳແໜ່ງໃດກໍໄດ້ ຊື້ 1,000 ກີບ ມູນຄ່າ ລາງວັນ 10 ລ້ານ
ลาวพัฒนาปู 07 วิ่งล่างวิ่งบนล่าง6 กับ 9 นะครับ เลขวิ่งนะครับ เอาเลขวิ่งเขานะครับพี่น้องที่ เอาปิดฟันนะครับ ลาวพัฒนาบ่าวแหลมฟันที่ 22 ครับพี่น้อง FC วิ่ง 7 กับ 2 แตกตรงๆบนนะครับพี่น้อง FC เลขออก 6122 นะครับ โอ้ แตกคักแตกแน่นะครับ บ่าวแหลมนะครับ ปู่ขุนนะครับพี่น้อง FC ปู่ขุนนะครับ เข้านะครับ แตกเลขวิ่งตรงๆนะครับ เลขจับคู่นะครับ 22 นะครับพี่น้อง FC เข้าเต็มๆนะครับ ปู่ขุนนะครับพี่น้อง FC ครับ ปู่ฤาษีวังจอกหลอกนะครับ เลขของปู่นะครับ เป็นปริศนาจังหน่อยนะครับ ไม่เข้านะครับ ปู่ฤาษีวังจอกหลอกไม่เข้านะครับ ของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง FC วิ่ง 3 กับ 4 ชุดจับคู่นะครับ บ่เข้าอีกแล้วนะครับ ของเซียนนาดี แต่ว่าเลขฟันในกลุ่มนะครับ เข้านะครับ ลาวพัฒนา อ.เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง FC วิ่งรูดที่ 1 นะครับ จับคู่ 16 17 18 เน้นที่ 18 เลขออกนะครับ 16 นะครับ ตรงๆนะครับพี่น้อง FC อ.เวียงจันทน์นะครับ เอาเซียนนาดีสิตามให้อีกคือเก่านะครับพี่น้อง FC อ.เวียงจันทน์เพิ่นว่าถ้าบ่เข้าจะเซาส่งให้เซียนนาดีนะครับ เข้านะครับพี่น้อง FC เอาบ่เข้าแต่ของเซียนนาดีนะครับ แต่ว่าในกลุ่มฟัน 6 นะครับพี่น้อง FC ฟัน 6 รูด 6 นะครับ ครับ ยังลาวปู่ 578 นะครับ เลขวิ่งของปู่นะครับ วิ่ง 7 กับ 8 นะครับ แต่ว่าชุดจับคู่เสียดสิวไปนะครับพี่น้อง FC แตกเลขเบิ้ลนะครับ 22 นะครับ ปู่ 578 เอ้า แตกหลายอาจารย์นะครับ หลายอาจารย์หลายสำนักนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ พี่น้อง FC อยู่ในกลุ่มนะครับ แก้มือให้นะครับพี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ